ไทชาตินี่บ่เคยอันยิงข้าศึกจักเทื่อแม่นบ่
ไม่
มีแต่เอาวิทยุอย่างเดียว
เราถือคิด เราไม่ฆ่าใคร เราคนวิทยุ
พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาอยู่กับสองบ่าวอร่อย สำหรับมื้อนี้วันรวมญาติพี่น้อง วันหยุด มีโอกาสได้มากินในซอยจุ๊พี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งนี่ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ มื้อนี้ก็มาพร้อมนี่นะ สหายดาวแดงพี่น้อง เนี่ย เขย อันนี้เขยครับ สวัสดีครับ อันนี้ทีมงานครับ ทีมงาน ทีมงาน อันนี้อ้ายชาย เห็นบ่ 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 รับมื้อนี้มา พี่น้องมา นี่ซอยจุ๊อาหารสิงโต มาปั้นข้าวใหญ่ๆ บ่าวอร่อย จอมันกันเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำลายแตก
อุ้ย เอาคักๆเลยพี่น้อง เห็นบ่นี่ มาตัว
พัก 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 เนาะ
ผัก เอาไหม สหาย
มักมันเป็นมาป่าเนาะ
โอเค
ตามสบายครับ
น้ำจักหน่อย น้ำรองคอก่อน
กินน้ำ ขอกินน้ำหน่อย
เอา เอา กินเลย
น้ำใสใจจริง
ผักอะไรพี่น้องเอ้ย
พันให้เพิ่นนี่ พันให้เพิ่นนี่ โอ้ย
ผมลำพี่น้องเอ้ย
สหายเอาขนาดว่าสหาย
อยู่ป่านานๆ ไม่ได้เข้ามาในเมือง ก็เป็นอย่างนี้แหละ
สหายดาวแดง เนี่ย มาพร้อมติบข้าวคักๆพี่น้องเอ้ย เอาเลยครับ
จัดเลย
เอาเลย เอาเลย ตามสบาย อาหารสิงโต
เมื่อเราเคี้ยวไม่ได้
สหายคือถึง สหายคือถึง
พี่น้องเอ้ย สหายยำบ่ได้
เดี๋ยวลูกหัวอย่างเดียวเลยอะ
ม่วนซื่นฮอดแซ่บพี่น้องเอ้ย
ยังไม่ได้เกิดเลยละ
คักคักคัก
คักอีหลีพี่น้อง โอ้ย ขมอำลำ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย เอาไหมทีมงาน
แล้วจะมีปัญญากินเลย
สหายยำบ่ได้พี่น้อง
ยังไม่ได้เกิดเลยหว่า
โอ้ย คักพี่น้องเอ้ย
สหายอยู่ป่ากินหยังครับ กินข้าวบ่หรือกินหัวมันหัวเผือก
บ่ กินหัวมัน
โอ้ บ่ได้กินหัวกูบ่
บ่ ข้าวไม่มีกิน เพราะว่าไม่ได้ปลูก
โอ้ย
แซ่บอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย
แซ่บหายำบ่ละ
สหายหายำบ่ได้พี่น้องเอ้ย สหาย
สหายยำบ่ได้เว้ย มาไปเขาอะ
อยู่ในฉาก
ไม่กินเหรอ โอ้ย กินตับเด้ มันยำง่ายๆ
คักอีหลีสหาย
สุดยอด
ขมอำลำ
อยู่ป่าน่ะกินหยังครับสหาย กินเสือบ่
อยู่ป่า กินหัวมัน ไม่ใช่กินหัวคนนะ กินหัวมัน
โอ้ เนื้อเด้ เนื้อเสือ เนื้อเนี่ย สมัยไปรบ
อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ไปรบอยู่กับเขมร
ยิงปืนหยัง
ไม่ได้ยิง
ฮะ
ผมพลวิทยุ
โอ้
สังกัดพลวิทยุ
มี 28 อยู่
มีทหารล้อมรอบ
โอ้ มี 28 อยู่
ปืนไม่เคยได้ยิง
บ่
จับแต่โทรศัพท์อย่างเดียว วิทยุ
โอ้ 28 อยู่
ว.2 ว.2 เนี่ย ว.2 สั่งการอย่างเดียว เฮ้ย
เมืองดานังไปอยู่
เมืองดานังไปครับ เมืองดานังไป
โอ้
ยังดอยยังดอก ต้มหัวเผือกมันงานหีแก้ว ดานัง ไป
เมืองลาวดิ
เมืองลาวอ่ะ
ไป
ลาว
ไป ไป
ไม่สู้ ไม่สู้ฝรั่ง
ไป
ไปอยู่
สู้กับไผ
จะไปสู้กับเขา
สู้กับฝรั่งหรือว่าสู้กับไทย
เพราะว่าประเทศลาวกับประเทศไทยมันเว้าคือกันนะ พูดคือกัน คุยกันรู้เรื่อง แต่ประเทศเขมรนี่ <laughs> เขมรเวียดนาม คุยกันไม่รู้เรื่อง ประเทศลาวนี่ อย่าลืมนะ ผมเป็นพลแม่นปืนนะครับ อย่านะ ผมได้มีเหรียญด้วยนะ มีเหรียญนะ
ปืนหยัง
ปืน SK
บ่
SK 33 ถ้า SK 44 ท้ายจะพับ
เคยยิงโจรตายอยู่บ่
ผมพลวิทยุ จะไปยิงกับใคร มีแต่เขาล้อมรอบผม ถ้าผมนี่ไปนะ ก็เรียบร้อย เรียบร้อยหมด เพราะว่าผมพลวิทยุไง
อ๋อ มีแต่สั่งเขายิงอย่างเดียว
เอ้ย ไม่ได้ละครับ มึงจะเป็นร้อยตรี ร้อยเอก ร้อยโท สิบจ่าเอก ต้องอยู่ในคำสั่งผม เพราะอะไร ผมพลวิทยุไง พลวิทยุคือ
สั่งได้
สั่งได้นะ ร้อยเอกร้อยโทร้อยตรี
ฮอจะมาแล้ว กับข้าวจะมาแล้ว
ระยะเวลาเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นฮอเนี่ยก็ได้ขึ้นอยู่
บ่
ได้ขึ้นอยู่หอไปส่งอาหาร
ขึ้นตอนมันบินหรือว่าขึ้นตอนมันอยู่บนปืนบนพื้น
ขึ้น
บ่
ไปส่งกองร้อย
โอ้
อยู่ในป่า อันตราย ยิงกันจริงๆนะ
การรับใช้ชาตินี่บ่เคยอันยิงข้าศึกจักเทื่อแม่นบ่
ไม่
ไม่เลย
มีแต่เอาวิทยุอย่างเดียว
เราถือคิด เราไม่ฆ่าใคร เราคนวิทยุ มึงต้องล้อมรอบกูหมดทุกคนเลย ทหารนี่ต้องล้อมรอบผม
โอ้ฉลาด
ไม่ได้
ฉลาดเนาะ
อันนี้เรื่องจริงบ่พ่อนี่
เรื่องจริงนะ พลวิทยุนะ
เป็นพลวิทยุ
ผมยศ 10 ตรีนะครับ 10 ตรี แต่ผมมียศ 10 ตรี เขมร
เออ นายพลประพจน์
พรพจน์
พรพจน์บ่
รู้จักพรพจน์บ้างเถอะ สมัยโน้น พรพจน์
เอาสิถาม
ข้าชิบหาย
กิน สิถาม มันเห็นไม่เห็นในกล้องนะ ยก
ใครตาย
ยกในกล้องเลย มันอันนั้นน่ะ สิปิดกล้องเลยได้ไว้
กล้อง สิปิดกล้องแล้ว
มีครับ มักทุเรียนครับพี่น้อง
พร้อม
โอ้ย พี่น้องนี่ มา แกม <coughs> ทุเรียนพี่น้องเอ้ย ผู้ใดกินบักซองซาวก็กินบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย มันบ่ถืกกันได้กับทุเรียน เดี๋ยวจะหายใจบ่ออก
คำว่าซองซาวก็ 50 ตัว
สังกัดทหารนี่
ผมพลวิทยุ ทหารทุกคนน่ะ ที่มันต้องมาล้อมรอบผม ถ้าผมเกิดตายขึ้นมา พวกมึงก็ตาย เพราะอะไร ผมเป็นคนสั่งการไง หน่วยเหนือเขาสั่งมา ผมก็ต้องบอก แม้แต่ร้อยเอกร้อยโท ที่มาคุมไอ้ของไอ้ทหารน่ะ ในกลุ่มนี้ ถ้าผมตายก็จบแหละ ตายหมด ทีเนี้ย
โอเคครับ
ทำไมถึงตายหมด คนสั่งการอยู่
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง มาร่วมญาติพี่น้องกันวันนี้ มาอยู่กับสหายดาวแดง เพิ่นเว้าประวัติดาวแดงให้ฟัง
สหายคำมาศ
สหายคำมาศ พลวิทยุ เพิ่นว่า
พลวิทยุ
เออ พลวิทยุ บ่เคยจับปืนพี่น้อง
ร้อยไส ร้อยหยัง ร้อยหยัง ร้อยหยังอยู่เป็นทหาร
สำหรับมื้อนี้กัน
กองพลทหารราบ
สำหรับมื้อนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับ
ครับ
นี่